สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ FC ประจำ channel หนูเล็กรถมือ 2 คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆคุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถมือ 2 สภาพเกรด A อยู่นะ สามารถกดติดตามเข้ามาหาหนูเล็กได้เลย หรือ add ไลน์เข้ามาค่ะที่บ้านเขียว 0933892888 ค่ะ เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์หรือจะโทรเข้ามาก็ได้เพื่อสอบถามรายละเอียดตัวรถกันนะคะ วันนี้ตัวรถที่นำเสนอเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ราคาไม่แรงออปชั่นเยอะนะคะสำหรับเจ้า Toyota แบรนด์หลักของเรานั่นเองค่ะ Toyota 1.5 Veloz Premium คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยพี่ๆขาสีขาวอีกด้วยนะคะ หายจากป้ายแดงไปถึง 200,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้ออปชั่นมาให้จัดเต็มแน่นอนค่ะ เสนอขายกันที่ราคา 639,000 ป้ายแดงขายอยู่ที่ 875,000 บาทนะคะ หายไป 200,000 กลางๆเลย ค่างวดนะคะ ถ้าลูกค้าจัดฟรีดาวน์ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ 11,000 เท่านั้นค่ะ รายได้ขอ 22,000 เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลย มากันด้วยเลขไมล์อยู่ที่ไม่ถึงแสนนะคะ เลขไมล์ที่ 90,000 โลเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวหนูเล็กให้ชมรายละเอียดตัวรถกันค่ะ คันนี้เข้ามาไม่นานนะคะ และเป็นรถที่ได้ทั้งความประหยัดน้ำมันนะ ได้ออปชั่นล้นนะคะ แล้วก็ได้ 7 ที่นั่งด้วยค่ะ เป็นรถครอบครัว เริ่มกันที่ไฟนะคะ คันนี้ได้เป็นไฟแบบ LED นะคะ แล้วก็มีไฟ daytime running light ชุดโคมไฟเดิม ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีสะเก็ดหินค่ะ กระจังด้านหน้าตกแต่งเป็นลวดลายโครเมียมนะคะ พร้อมกับกันชนหน้าที่เป็นรวงผึ้งแบบนี้สีดำเงาเป็น no black ค่ะ กล้องด้านหน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็สปอตไลท์นะคะมีให้พร้อมกับตรงนี้นะคะที่เป็นกรอบ เป็นตัวกันกระแทกโคมไฟนะคะ แล้วก็มีขอบโครเมียมมาให้แบบนี้ด้วย โอ้โห วัสดุดีมากๆค่ะพี่ๆขากันกระแทกด้านล่างมีให้แล้วเรียบร้อยเลย เลขทะเบียนสวยๆนะคะคันนี้ ถัดมาค่ะ ให้ดูเหลี่ยมสันตัวรถก่อน เหลี่ยมสันคมชัดมากๆเลย สีขาวสวยจริงๆนะคะ ล้อแม็กเขาได้เป็นสี two-tone มาแบบนี้ดิสเบรก4ล้อค่ะพี่ๆขารับมากับยาง Bridgestone นะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นยางติดรถมาค่ะ สัปดาห์ที่ 47 ปี 2022 ดอกยางยังลึกมากๆเลยใช้งานได้อีกยาวค่ะ ช่วงล่างไม่มีสนิมนะคะ รับประกันไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับสีกอไม้มาอย่างแน่นอนค่ะ ด้านข้าง body นะคะ ติดกันกระแทกมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมกับกระจกมองข้าง พับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยว แล้วก็มีกล้องมาให้อีกค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ กล้อง 360 องศานะคะคันนี้ มือเปิดค่ะ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถติดกันรอยมาให้แล้วพร้อมกับตัวกุญแจ keyless ค่ะ ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมไล่ภายในกันเลยนะสำหรับภายในเนี่ยเขาจะให้ชุดสีดำคุมโทน แล้วก็เป็นสี two-tone สีเบจตัดมาให้ค่ะทำให้รถไม่ได้ดูเข้มจนเกินไป มีความสว่างเพิ่มขึ้นมานะคะ แผงประตูนะคะเขาจะมือเปิดเป็นโครเมียม ตกแต่งลาย Kevlar เพิ่มความสปอร์ตค่ะ แล้วก็กระจกปรับออโต้ฝั่งเดียวนะคะ อันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับองศาได้ ที่ใส่ขวดน้ำมีมาให้จุมาโห2ขวดเลยนะคะ จุมาให้เต็มๆ ในส่วนของโครงสร้างค่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ สีเดิมเนียนบางมากๆค่ะพี่ๆขารถสวยน่าใช้จริงๆ คันนี้นะคะ เสาบีไม่มีรอยขยับค่ะ หัวน็อตไม่มีหมุนนะคะ เติมลมยางไนโตรเจนค่ะมอกอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์ไม่มีรอยถอดแกะนะขอบประตูนะคะนี่ขอบประตูขอบยางไม่มีเปื่อยนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยเขาจะให้ชุดเบาะที่เป็นเบาะหนังผสมกับตัวผ้า เวลานั่งไปก็จะรู้สึกนุ่มๆนะคะ แล้วก็ปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีชำรุดเคยค่ะ ไม่มีชำรุดเลย สภาพเบาะยังใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ถัดเข้ามาค่ะ ตรงนี้คอนโซลเขาจะ built-in ติดกับตัวที่ใส่แก้วน้ำให้นะคะ พร้อมกับแอร์ที่ตกแต่งเป็นสีเงินแบบนี้ ด้านนี้ก็จะมีพวก A off การลื่นไถลนะคะ แล้วก็เตือนก่อนชนด้านหลังให้กุญแจได้เป็น keyless นะพี่ๆขาเดี๋ยวหนูเล็กสตาร์ทรถให้ชมกัน เหยียบเบรกกดปุ่มนะคะ ติดเลยเดี๋ยวขอให้ดูตรงนี้นะคะ หน้าจอของเขาเป็นกราฟิกนะคะพี่ๆขาแล้วก็เลขไมล์นี่ 90,000 นะคะ 90,000 โลเท่านั้นเองนะ แล้วพวงมาลัยเขาได้เป็น multifunction ค่ะ พวงมาลัยไม่มีลอกล่อน ไม่มีชำรุดเลย multifunction ของเขามาแบบครบครันค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ อุปกรณ์ความปลอดภัยจัดเต็มกล้อง 360 องศานะคะ มี Adaptive Control ให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกควบคุมเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยน channel รับสายวางสายนะคะ โหมดต่างๆ เล่นตรงนี้ได้เลย มีโหมดการขับขี่นะคะ ให้ลูกค้าเลือกกันเนี่ย มีการออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่พอสมควรเลย แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ USB Bluetooth นะคะ วิทยุ แล้วก็กล้อง 360 องศา เดี๋ยวลองใส่กล้องให้ดูนะ อันนี้ ตัวกล้อง 360 องศานะคะ พี่ๆขาใครที่ขับรถไม่แข็งขับรถไม่เก่งกลัวจะเฉี่ยวชนนะคะ ก็เพิ่มนะคะอำนวยความสะดวกให้พี่ๆได้ด้วยค่ะ ตัว แอร์ได้เป็น Air Auto นะคะ แล้วก็ตัวปุ่ม Push Start เนี่ยจะอยู่ด้านนี้ลูกค้าไม่ต้องไปหาเลยบางคันเนี่ยจะซ่อนอยู่ใต้พวงมาลัยซ้ายขวาหาไม่ค่อยเจอ อันนี้ก็คือเห็นเด่นชัดเลย ตัวเกียร์ค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบถุงนะคะ แล้วก็มีเบรกโฮเบรกไฟฟ้านะคะ มีมาให้พร้อมกับ wireless charger ที่จัดมาให้แล้วเรียบร้อย ขอบๆเนี่ยเห็นไหมคะ มันแอบซ่อนไฟ ambient light สีฟ้านะ ไม่แน่ใจลูกค้าเห็นไหมเนี่ยมันซ่อนไฟ ambient light สีฟ้าไว้นะคะ บริเวณคอนโซลกลาง แล้วก็ตัวคอนโซลเขาตกแต่งสี two-tone นะคะ เป็นสีดำแล้วก็สีเบจตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ เอ้ยเป็นหนังค่ะ soft touch นะคะ ตรงนั้นที่เห็นอยู่ก็จะเป็นที่ใส่แก้วน้ำสำหรับฝั่งคนนั่งด้านข้างนะคะ ตัว มือเปิดนะคะ ก็ตกแต่ง Kevlar สวยงามเลย คันนี้ริ้วรอยน้อยมากค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านน่าใช้มากๆเลย ตัวเบาะก็ใสกริบนะคะเบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดเลย บริเวณหลังคาได้เป็นสีเบจไฟติดปกติเลยนะคะ นี่ที่บังแดดอ่ะเขาแอบมันมีรอยยันเจิมตรงนี้นิดหน่อยแต่ไม่มีผลค่ะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมีกระจกเปิดไฟได้มีฝั่งเดียวนะคะ ไปเดี๋ยวพาชมกันต่อฝั่งของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารแถวกลางกันบ้างค่ะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพเบาะสวยกริบมีหัวหมอนมาให้ 3 ตำแหน่ง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคนนั่งนะคะ สามารถดึงสลักแล้วก็ไปพับเป็นที่พักแขนได้เลยค่ะ เบาะสวยจริงๆ ไม่มีรอยขาดเลยพี่ๆขานะคะ แล้วก็หลังคาเนี่ยก็จะสูงโปร่งมากๆ ด้วยมิติตัวรถเป็นทรงมินิแวนนะคะ เวลานั่งก็จะรู้สึกไม่อึดอัดเลย แล้วแอร์เขามีแยกมาให้ผู้โดยสารตอนกลางนะคะ สามารถปรับพัดลมแอร์ได้ด้วยแยก 2 ฝั่งแบบนี้ดูพรีเมียมมากๆเลยนะ แล้วก็ด้านหลังมีที่ใส่แก้วน้ำให้ แล้วก็ที่ชาร์จแบตตรงนี้ให้อีก 2 ตำแหน่ง legroom คือเหลือๆเลยพี่ๆ แล้วก็ headroom ก็คือเหลือมากนะคะ บอกเลยนั่งคันนี้รู้สึกว่าไม่อึดอัดแน่นอน ตัวเบาะเนี่ยเขาสามารถพับได้นะ ตามองศาแต่ไม่ได้เยอะมาก แต่ถือว่านั่งสบายค่ะ สามารถเอนเบาะไปได้เลยตามองศาที่เราอยากจะนั่งนะคะ น่าใช้จริงๆ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถนี่ตัวเบาะตรงนี้ ตัวเบาะตรงนี้มันสามารถพับนะคะ แล้วก็คนนั่งด้านหลังเนี่ยก็นี่พับง่ายๆแบบนี้ คนนั่งด้านหลังก็สามารถเข้าไปนั่งอึ๊บ นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพับให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เนี่ยตัวเบาะด้านหลังก็ถือว่าเก้าอี้โซฟาตัวใหญ่พอสมควรเลยพี่ๆนั่งสบายค่ะ แล้วก็มีตัว พรมนะคะที่เป็นตัวเนี่ยที่เขาให้มานะเป็นลาย Veloz แบบนี้นะคะ ผ้ายางปูมาให้แล้วเรียบร้อยเลย เดี๋ยวไปดูดีไซน์ด้านหลังกันต่อนะคะ ไล่ให้ดูในส่วนของสะโพกรถนะ ด้านขวานะคะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ด้านขวานี่เรียบเนียนไม่มีร่องรอยนะคะ สวยกริบเสารับสัญญาณได้เป็นแบบ shark fin นะคะ พร้อมกับสปอยเลอร์ดวงที่ 3 มีมาให้ค่ะ กระจกไล่ฝ้าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นบานเดิมโรงงานนะพี่ๆขาสวยฉ่ำไฟท้ายบอกเลยว่าเวลาที่เปิดไฟท้ายทีหนึ่งจะเห็นนะคะ ตั้งแต่ซ้ายจรดขวาไฟท้ายสวยมากนะคะ แล้วก็ตัวรุ่น Veloz นะ อักษรอยู่ครบไม่หล่นหาย ไฟเบรกทับทิมมีมาให้นะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังนะคะ นี่ ขนาดโหกว้างมากๆนะคะ ลองเปิดด้านหลังแบบนี้บอกเลยว่าเอาใจครอบครัวนะสายแคมปิ้งสายเดินทางทั้งหลายได้เลยค่ะเนี่ยเวลาพับไปถ้าเกิดว่าสมาชิกไม่ได้เยอะเกิน นั่งแค่แถวหน้าแถวกลางด้านหลังเก็บของได้เยอะเลยพี่ๆคะแล้วเบาะพับไปได้แบบราบเรียบแบบนี้พื้นที่ใช้สอยจัดเต็มนะคะเผื่อมีคนนั่งหลังก็จะมีที่ใส่ของใส่อุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้อีกตรงนี้เนาะ คือแอร์ไม่ต้องกลัวนะว่านั่งด้านหลังจะไม่ได้รับแอร์แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอนโตโยต้าเขาฉ่ำอยู่แล้วในเรื่องของแอร์นะคะ สวยสมมงมากๆเลยนะ เดี๋ยวหนูได้พาไปชมในเรื่องของตัวห้องผู้โดยสารขออภัยค่ะตัวฝากระโปรงนะคะ ดูห้องเครื่องกันก่อน มาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องค่ะสำหรับตัวเครื่องนะคะได้เป็นเครื่อง VVTiW นะตัวเครื่องของ Toyota เขา ซึ่งเครื่อง 1,500 cc ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ เครื่องไม่ใหญ่มากไม่เล็กไปกำลังดีนะคะ ขับในเมืองสบายๆเลย แต่ถ้าเกิดขับนอกเมืองแล้วนั่งก็ไปครบ 7 ที่นั่งก็อาจจะมีอืดบ้างแอบอืดบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ ตัวเครื่องนะคะไม่เคยถูกถอดเปลี่ยน สภาพตัวเครื่องไม่มีรอยรั่วรอยเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใด ท่อนำส่งน้ำมันต่างๆ ไม่มีรอยแตกนะคะ มาแบบสวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างค่ะนี่ โครงสร้างเม็ดอาร์เห็นชัดเจนค่ะ เบ้าโช้คไม่มีสนิมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยหมุนค่ะโคมไฟไม่มีแตกหัก แล้วก็โคมไฟไม่มีรอยร้าวนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันหน้าสติกเกอร์ยังอยู่ค่ะ อุปกรณ์อยู่ครบ ไม่มีรอยโดนดึงนะคะ หรือรอยพ่นสีแต่อย่างใด นี่ไล่ให้ดูขาโคมไฟนะคะ หรือจะเป็นหัวน็อตค่ะ ฝากระโปรง หัวน็อตไม่มีรอยขยับเช่นกัน ฝาเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีประวัติถูกเปลี่ยนฝานะคะ ฝาไม่มีรอยบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปค่ะ สวยงามมาเลยนะคันนี้บอกเลยว่าใช้คุ้มค่าแน่นอน แผ่นกันความร้อนก็ยังใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆค่ะคันนี้ นะคะขออนุญาตสรุปรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเจ้า Toyota Veloz 1.5 Premium ปี 2022 ค่ะ คันนี้ราคา 639,000 นะคะผ่อนเลท11,000 รายได้ขอ 22,000 เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนหรือคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ หารถมือ 2 7 ที่นั่ง ราคาไม่แรงมากแล้วได้รถปีใหม่ออปชั่นเยอะนะคะ หนูเล็กแนะนำคันนี้เลย Toyota Veloz ถูกใจแน่นอนนะคะ ถูกใจพี่ๆแน่นอนเลย ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ขอแค่อาชีพมีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะ สามารถออกรถได้เลยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สนใจคันนี้อยากได้เป็นเจ้าของนะคะ แอดเข้ามา 0933892888 หรือโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หนูเล็กรับสายได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านค่ะ ขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ